วันนี้น้องซีจะพาทุกคนไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กัน พวกเราพักกันอยู่ย่านจิมซาจุยนะคะ
ก่อนอื่นคะ
แล้วก็ต่อรถไฟไปนั่งรถไฟดิสนีย์แบบนี้ ไฟที่จะพาเข้าดิสนีย์น่ารักมาก
นี้
ตกแต่งในธีมมิกกี้เมาส์แบบนี้กระจกก็เป็นรูปมิกกี้เมาส์แล้วข้างในก็เป็นโซฟาแบบนุ่มๆสบายไปดูข้างในกันค่ะทุกคนจับยังเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้เลย
เลย ไปมาก คน
น่ารักน่าใจสุดจากสถานีนี้นั่งเข้าดิสนีย์ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ
สูตร
ไม่ถึง 10 นาที ถึงแล้วค่ะทุกคนฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นี้อากาศดีมากมากันในธีม
ที่ แลนด์ แล้วเรา
Duffy and Friends ก็จะตกแต่งเป็นธีมดัฟฟี่แบบนี้ถึงดิสนีย์แลนด์แล้วห้ามพลาดเช็คอินปราสาทที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์สวยมากเลยทุกคนแบบเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงอ่ะช้าค่ะน้องซีไปเล่นเครื่องเล่นอย่างแรกเลย
บรรยากาศ มา ค่ะ ส่ง รอ
Hyper Space Mountain นี้จะเป็นแนวรถไฟเหาะนะคะ
ตรง เหมือน
เล่นรถไฟเหาะในความมืดนะคะทุกคนอะไรเลยรู้แต่ว่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วหวาดเสียวมากไปเราก็ไปนั่งเรือคล้ายๆชมซาฟารีอะค่ะทุกคนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ก็มีช้างแบบเนี้ยที่ไทยก็มีเยอะแยะไปเรื่อยๆค่ะ
มองไม่เห็น ต่อ ตน ล่อง
เขาก็จะมีเอฟเฟกต์น้ำไฟอะไรอย่างเงี้ยมีให้เล่นระหว่างทางใครชอบก็ลองไปนั่งดูได้เด็กๆ
ทางนะ
น่าจะชอบค่ะแบบคนขับนะ
นี้
เขาก็จะพากตลอดทางเลยว่าตรงเนี้ยเราพบอะไรบ้างเจออะไรเล่นโซนนี้เสร็จเราก็ไปตรงนี้เลยไฮไลท์ของที่นี่เขาค่ะไฟกิตลี่รถไฟเหาะที่เป็น
อะไรบ้าง จุด เล่นรถ เป็น
signature ของฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เลยนะปกติรถไฟเหาะวิ่งไปข้างหน้าก็หวาดเสียวแล้วนะเจ้าตัวนี้ค่ะนางวิ่งถอยหลังด้วยทุกคนหมาเป็นอะไรที่ไม่ชอบเครื่องเล่นหวาดเสียวเลยตั้งแต่มีลูกมีพี่ซีคือลากเล่นอะไรแบบนี้ตลอดอะเล่นไปเล่นมาก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ
นะคะ แต่นะ แล้วคือ แต่
เครื่องเล่นนี้พี่ซีปาไป 3-4 รอบสนุกมากๆเลยทุกคนไม่ได้หวาดเสียวน่ากลัวอย่างที่คิดนะ
สนุก
ไปแล้วค่ะทุกคนพวกเรากำลังจะเข้าถ้ำไปแล้วไปถึงจุดสูงสุด แล้วสักพักเขาก็จะปล่อยเครื่องถอยหลังลงมาคนแล้วต่อไปน้องซีพาไปเล่นเครื่องเล่นอันนี้บอกว่าไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่ยอมคันอะไรรู้ไหมพวกเรานั่งหน้าสุดเลยจ้าเสียวหรือเปล่าไม่รู้แต่หัวใจแทบจะหลุดออกมาแล้ว
มาม่า เอาที่สำ เสีย
ต่อไปไปโซนตามใจมามาบ้าง Frozen โซน Frozen เป็นโซนใหม่ของฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ
ต้น
ที่เรียกได้ว่าใครมาห้ามพลาดโซนนี้เด็ดเครื่องเล่นโซนนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันจะมีรถไฟเหาะกับแบบเป็นเรือนะคะ
นะ
ทุกคนดูบรรยากาศในโซนนี้สิตกแต่งแบบด้วยธีมน้ำแข็งน่ารักมาก
คะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นแรกนะคะ
มาก
เป็นรถไฟเหาะก็สนุกดีนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแต่ว่าสั้นไปหน่อยถ้ายาวกว่านี้อีกสักนิดจะมันมากเล่นนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่รอนานที่สุดในฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ
มาก
ประมาณครึ่งถึง 45 นาที หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นอันที่ 2 ในโซน Frozen Frozen Ever ตัวนี้ยอมรับจริงๆ
กันค่ะ
เขาทำดีมากค่ะ บรรยากาศข้างในคือมีโอลาฟแบบนี้แล้วเราคือแบบประมาณว่านั่งล่องเรือไปตามกระแสน้ำเครื่องเล่นตัวนี้จะมีแอบเปียกนิดนึงนะคะ
เลย ค่ะ
ทุกคนค่ะแต่ว่าสนุกถึงแล้วค่ะคลายแม็กของเครื่องเล่นนี้ไปดูกันเลย
มาก
หลังจากเก็บเครื่องเล่นทั้งสองอย่างในโซน Frozen ครบ เราก็ห้ามพลาดตัวนี้เลยนะคะไอติมโอลาฟมาม่าชิมแค่นิดเดียวที่เหลือน้องซีฟาดเรียบเขาบอกอร่อยมากนั่งกินตรงโซนนี้เลยนะคะ
เอา
เป็นโซนน้ำพุที่เป็นเกล็ดหิมะแบบนี้สวยมากๆหลังจากนั้นเราก็ไปเติมพลังด้วยปลาหมึกบดตัวนี้ทุกคนอยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากที่สำคัญน้องซีบอกอร่อยมากๆด้วยเคี้ยวเพลินเลยค่ะทุกคนมันมีแบบว่า
เลย และที่
feel ให้กรุบกรับเติมพลังเสร็จแล้วเราก็เดินไปด้านหน้าที่โชว์ปราสาท
ด้วยอ่ะ
Free and Friends กำลังแสดงโชว์อยู่หน้าปราสาทแบบนี้เลยน่ารักก็แวะชมอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ เราก็
เพราะว่าน้องซีเขาจะไปเล่น Hyper Space Mountain อีก
Looks like they found the perfect way to remember their day.
และนี่เลยค่ะทุกคนการแสดงโชว์สิ่งที่ใครมาฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงว่าเป็นการแสดงโชว์พลุที่ดีที่สุดในเอเชียเลยใหญ่และอลังการมากๆ
พลุ จะบอก ใหญ่
แสงสีเสียงและจำนวนชุดพลุจัดเต็มสุดๆไปขัดการชมแล้วค่ะ
ไปเลย
ให้เพื่อนๆไปดูแบบเต็มๆอยากจะบอกว่าพลุที่นี่ทำเอาคนร้องไห้มาหลายคนมากเลยได้ดูคือใจฟูและเต็มอิ่มกลับบ้านทุกคนบอกเลย
กันเลย แล้วนะคะ
แล้วพบกับน้องซีใหม่คลิปหน้านะคะ